หนูดีมันด้วยจ้า
น้องไนล์ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยน้องไนล์ตรงนี้มัน แถวนี้มันเป็นโรงเรียนร้างนี่นาน้องไนล์ดูสิ ไม่เห็นมีคนสักคนเลยอะ
ใช่
บรรยากาศมันวังเวงน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ทำไงดี หาทางออกดีกว่าพี่ไนล์กลับบ้านเรา เออ เราลองเดินไปทางนู้นดูไหมพี่ไนล์
ดี
ไปไปไปทางนู้นดีกว่า
ป๊าป๊าหนูว่าโรงเรียนนี้มันแปลกๆนะครับ
มันแปลกยังไงเหรอพี่ไนล์
มันแปลกตรงไม่มีใครอยู่ไงครับ
นั่นน่ะสิโรงเรียนอะไรจะไม่มีคนอยู่ ดูสิทุกคน ทำไมบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ พี่ไนล์ พี่ไนล์รู้ไหมว่า
ครับ
แถวแถวนี้น่ะ เมื่อก่อนนี้น่ะ มันจะมีห้องเก็บของอยู่ตรงนั้นนะพี่ไนล์ตรงนั้นน่ะเห็นไหม
นี่นะครับ
เออมันเป็นห้องเก็บของรู้เปล่าว่าเมื่อก่อนนี้นะ ตอนตอนที่ป๊าป๊ายังเป็นเด็กอ่ะป๊าป๊าเรียนที่โรงเรียนนี้แหละแล้วก็ตอนเที่ยงนะตรงห้องนั้นน่ะน้องไนล์แถวแถวถังสีเหลืองๆนั่นน่ะน้องไนล์ไปดูไปดู ถังสีเหลืองๆนั่นน่ะ มันจะมีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักอยู่น้องไนล์ ใช่ แล้วทีนี้รู้ไหมว่าทุกคนน่ะจะกลัวมากเลย แล้วก็มันไม่มีคนอยู่เลยนะน้องไนล์
ไม่จริงเหรอป๊าป๊า
ใช่แล้วน้องไนล์ แล้ววันหนึ่งนะป๊าป๊าก็เลยตัดสินใจ เข้าไปส่องดูรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วป๊าป๊าเข้าไป
ตรงแถวแถวหลังถังขยะสีเหลืองนั่นน่ะน่ะน้องๆดูนะ นั่นน่ะตรงแถวหลังถังขยะสีเหลืองนั่นน่ะรู้ไหมว่า ป๊าป๊ายิ่งเดินเข้าไปใกล้นะมันก็มีเสียงดังกุกกักกุกกัก แต่ว่ามันไม่มีคนอยู่เลยนะน้องไนล์แถวแถวนี้ เฮ้ย น้องไนล์แล้วป๊าป๊าก็เลยตัดสินใจ เปิดถังขยะสีเหลืองออกดูรู้ไหมป๊าป๊าเจออะไร
ไม่รู้
เจอลูกหมานั่งเกาอยู่แกะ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 อย่างเงี้ย โอ้โห นึกว่าผีที่แท้เป็นลูกหมา เราหาทางออกกันเถอะพี่ไนล์กลับบ้านดีกว่า เฮ้ยพี่ไนล์ ตกใจหมดเลยเนี่ยนึกว่าใครโอ้โห ไปดีกว่าป่ะทางนู้นทางนู้น
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เฮ้ย น่ากลัว บรรยากาศน่ากลัวมากเลยอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้ยพวกเดียวกัน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยป๊าป๊าตกใจหนูทำไม
ก็ตกใจสิเงียบๆมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงก็ตกใจสิเฮ้ยเฮ้ย ตรงนั้นมีมอเตอร์ไซค์พี่นายแสดงว่าตรงนั้นต้องมีคนอยู่ไปดูกันไหม ไปไปไปดูกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊าเหนื่อยว่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีมานั่งด้วยป๊าป๊าอย่าไปนั่งพักตรงนั้นกันดีไหม
ตรงนู้นหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ตรงนู้นปะไปนั่งพักกันก่อนพี่นายป้าก็เหนื่อยเหมือนกัน เดินหาทางออกมาตั้งนานแล้วว่าพี่นาย ยังไม่เจอทางออกเลยอ่ะเหนื่อยเนาะ
ใช่ เฮ้ย ป๊าป๊า
ว่าไงครับพี่นาย นาย ป๊าป๊าว่า ป๊าป๊าได้ยินเสียงนะ เฮ้ย น้องนายได้ยินไหม
ได้ยิน
เฮ้ย เสียงเด็กร้องไห้
ใช่
หรือว่าเฮ้ย น้องนาย
แล้ว
หรือว่าจะเป็น ผีเด็กเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น้องนาย เฮ้ยน้องนายถอยมา หรือว่านั่นจะเป็นน้องนายเห็นไหม
เห็น
นั่นไง ผีเด็กหรือเปล่า ทำยังไงดีอะน้องนาย
ป๊าป๊าไปก็เถอะหนูกลัว
เฮ้ย แต่ว่าป๊าป๊าว่า ดูดูไปก็น่าสงสารอยู่นะถ้าเกิดว่าเราไปแล้วใครจะช่วยเขาล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ผีล่ะน้องนาย เราไปดูดีกว่าปะ ไปเลยเหรอ ไปดูกันเถอะ เฮ้ย เฮ้ย น้องนายนี่มันไม่ใช่ผีนี่นะ
ไอ้ผีผีผีพูดได้
ไม่ใช่ อุ้ยน่าสงสารจังเลยหนูหนูเป็นใครลูกหนูมาทำอะไรตรงนี้
หนูหย่อนตาแต่แม่ตา
หนูหลงทางกับแม่ โอ้โหน้องนายดูสิแม่อะไรทำไมใจดำอย่างนี้ทำไมมาทิ้งลูกไว้โรงเรียนร้างแบบนี้
เดี๋ยวหนูแต่แม่ดีๆทีนี้แม่ก็หายไปครับ
โอ้หนูเดินมากับแม่ดีๆแม่ก็หายไป
ใช่
โอ้ทำยังไงดีพี่นาย ถ้าอย่างนั้นน่ะเราพาน้องเขาอะไปเดินตามหาแม่ไหม
ดี
ป้าหนูไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวนะจะพาไปตามหาแม่นะ อ๋อโอเตมา โอเต ไป มาจากทางไหนลูกหนูมาจากทางไหนทางนู้นเหรอ อืมไปเดี๋ยวเราไปหาดูปะ
ขุนเขา ขุนเขา หุยเย่แล้วหาขุนเขาไม่เจอเนี่ย เราอ่ะก็มัวแต่คุยโทรศัพท์เดินไปเดินมาเราจะเจอขุนเขาไหมเนี่ย อุ้ยขุนเขา ขุนเขา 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 อุ้ยตายแล้ว หาขุนเขาไม่เจอต้องโดนแบบปาด่าแน่เลย ตายแล้วลูกหายทำยังไงดี เฮ้ย เห็นคนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราเดินไปถามเขาดีกว่าว่าเขาเห็นเด็กตัวเล็กๆหรือเปล่า
ไปลูกปะไปทางนู้นดีกว่านะโอ้โหน่าสงสารจังเลย
คุณคุณเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
หึ น้องไนล์เสียงใครเรียกหรือเปล่า
คุณคุณ คุณคะ
อ้าว ว่าไงครับ
คุณเห็นเด็กตัวเล็กๆไหมคะ
เด็กตัวเล็กๆ
ตัวประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นเด็กผู้ชายใส่เสื้อลายดอกไม้มีผ้าพันคอขาวม้า ผมเป็นแบบนี้ค่ะผมสั้นแบบนี้
เด็กตัวเล็กๆมีผ้าขาวม้าใส่เสื้อลายดอกไม้คนนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เอ้ยใช่แล้วค่ะนี่ขุนเขานี่นะ พอดีอ่ะฉันน่ะหลงทางกับลูกมัวแต่คุยโทรศัพท์ก็เลยหาลูกไม่เจอ อุ้ยขุนเขามามีขอโทษนะลูกมามีอ่ะมัวจะคุยโทรศัพท์จนเกือบจะทำให้หนูหายแล้วอ่ะโอ้ยเกือบหาหนูไม่เจอเลยขอโทษนะครับ
หนูว่าเราไม่เจอมาไม่เยอะ
โอ้ยขอโทษนะครับ
ในที่สุดหนูก็เจอแม่แล้วนะครับ
ขอบคุณคุณน้าแล้วก็ลูกมากเลยนะที่ช่วยตามหาลูกดิฉันไว้อะค่ะแล้วก็ช่วยดูแลไว้อะ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าคราวหน้าน่ะก็ระวังหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นโรงเรียนร้าง
เฮ้ยที่ไหนคะโรงเรียนร้าง
ที่นี่ไงคุณดูสิเนี่ย ไม่มีคนเลย
เฮ้ยแล้วนี่ใคร
คนอยู่คุณก็มีคนคุณแค่นี้แหละคนอื่นไม่มีเลย
โรงเรียนร้างที่ไหนวันนี้มันวันเสาร์นักเรียนเขาไม่ได้มาโรงเรียนนั่นประตูทางออกอยู่ทางนั้น
เอ้า ไม่ใช่โรงเรียนร้างเหรอ
ไม่ใช่ วันนี้วันเสาร์คุณ
อู้ฉันหาทางออกตั้งนานแล้วเนี่ยหาไม่เจอเลย
อุ้ยโรงเรียนร้างอะไร
น่ากลัวมากเลยโรงเรียนร้างใช่ไหมพี่นาย
เนี่ยเขาก็มาว่ายน้ำที่โรงเรียน
เอาเหรอ
ใช่
โอ้โห
อุ้ยคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆจำไว้นะคะว่าอย่าไปไหนคนเดียวลำพังไม่ดีนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้เราก็ต้องไปก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวีไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ว่าแต่ตอนนี้ป้าอาร์ตกับพี่นายต้องหาทางกลับบ้านก่อนเพราะว่าโรงเรียนร้างอ่ะมันน่าจัว
มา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 เดี๋ยวจะพาไปหาทางออกเนี่ย โรงเรียนอยู่ประตูข้างหน้าเนี่ยโรงเรียนเขาเปิดอยู่โรงเรียนร้างอะไรเนี่ย